ตำพริก
ไอ้แป๊ะทำอะไรเนี่ย
ตำพริกไง
น้ำพริกทำอะไรวะ
ผัดกะเพราหมาให้พ่อ
โอ้โหมึงกินกันแล้วกัน ใครจะไปกินหมานะไหนดูแหลกยังลูก
อันนี้มันหัวไม่ใช่โคกสักหน่อย
เอาเลย ว้าวแหลกเว้ยนะตีแหลกเละเลย
อืม พ่อ สากกระเบือมันอยู่บนโลกมานานยังอะ
ก็นานละ อ่ะอยากรู้เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง
เพื่อนสากกระเบือทั้งหลายไปบุกโลกมนุษย์กันเจอมนุษย์ที่ไหนฆ่ามันที่นั่นตำตำตำให้มันแหลก มีเรื่องราวเล่าขานกันนาน 2,000 กว่าปี มีสากกระเบือผู้เกเร มันไล่ฆ่ามนุษย์ ยึดครองโลกมนุษย์ มนุษย์ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญสดับรับฟังได้ณบัดนี้นิทานสากกระเบือ สากกระเบือ มีนิทานมานานครั้งเก่าฉันมีเรื่องเล่าตั้งแต่ก่อนการมาฟังนิทานพุทธสันตะวันกันหน่อยเปิดฟังบ่อยๆอายุจะยืนนานเรียงร้อยถ้อยคำลำนำทำนองจึงแต่งเนื้อร้องออกมาเป็นเพลง พี่จ๋าน้องจ๋า อย่าพากันเบื่อฟังนิทานสากกระเบือเดี๋ยวผมจะเล่าบรรเลง อดีตการตำนานสากกระเบือฤทธิ์มันร้ายเรือมันชอบพุ่งชนไอ้สากกระเบือเมื่อก่อนโคตรสนต้องใช้หลายคนช่วยจับช่วยตำพูดถึงความยาวกว่าลำไม้ไผ่พูดถึงความใหญ่ยิ่งกว่าต้นเสา ไอ้สากกระเบือเมื่อก่อนมันโคตรโหดเจออะไรมันตำหมดตำเอาตำมันให้สิ้นซาก ตำตำตำมันตำจนแหลกพากันปอดแหกวิ่งหนีกันกระเจิงตำตำตำมันตำมันทิ่มทั้งตำทั้งจิ้มมันทั้งทิ่มทั้งตำต ตำตำมันตำจนแหลกพากันปอดแหกวิ่งหนีกันกระเจิงตะเลิดเปิดเปิงตัวใครตัวมันสากระเบือปะไลมันจะล้างเผ่าพันธุ์นี้ตายจ้าละวันไอ้สากระเบือ สากระเบือลามแขนหลบกันให้ดี หนีกันกระเจิง สากระเบือวันนี้มันหมดพิษหมดภัย มันเกิดอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
มันให้สิ้นซากเลย
ตำตำตำมันตำจนแหลกพากันปอดแหกวิ่งหนีกันกระเจิงตำตำตำมันตำมันทิมทั้งตำทั้งจิ้มมันทั้งทิมทั้งตำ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 มันตำจนแหลกพากันปอดแหกวิ่งหนีกันกระเจิงตะเลิดเปิดเปิงตัวใครตัวมัน
เพื่อนเพื่อนสากกระเบือหลบไป ข้าใช้กรรมเอง ข้าผิด คิดชั่ว ทำตัวใหญ่ ข้าเหลือใจ ยิ่งพยองคลองศักดิ์ศรี ข้าอวดเก่ง ทำชั่ว ทั่วปัตตภี ความดีไม่เคยทำ คู่กรรมแล้ว ชาตินี้ปรารถนา ขอลาใช้ เพื่อมีภพใหม่ เกิดมาพาให้สม
เอ็งจงไปชดใช้กรรมในนรกไอ้สากกระเบือ
ครกจ๋า สากขอลาจร ปัตตภีสูญสิ้นสลาย ครกจ๋า ชาตินี้สาก ลาก่อน ข้าลาก่อน
ในที่สุดสากกระเบือก็สิ้นท่าอยู่ในกลางป่ามีฤาษีตาไฟ เมื่อคนเราถึงวันสิ้นสุดอะไรจะหยุดมาฉุดก็ไม่ได้ ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายจะหนียังไงยังไงก็ไม่พ้น สุดท้ายถึงวันสิ้นสากมีพบมีพลากมีจากมีไกล ดังความรักถึงวันสิ้นสุดเพราะมาถึงจุดสุดทางหัวใจ รวยจนทุกคนก็ต้องจากเพราะความพลัดพรากถูกกำหนดเอาไว้ ว่าแล้วฤาษีก็เป่าสาก เป่าสากเป่าสากเป่าสาก เป่าสากฤาษีเป่าสาก เป่าสากเสกสากด้วยมือ วิชา คมที่เรื่องลือสากเหลือแค่กำมือตั้งแต่บัดนั้นมา เวรกรรมนั้นมันมีจริงจงอยู่ในศีลของศาสนา ความแน่นอนย่อมไม่แน่นอนเก็บไปคิดก่อนเผื่อวันมีน้ำตา จงมันทำดีเข้าไว้ถึงตัวจากไปชื่อยังได้บูชา คนที่อยู่จงรักกันให้มากๆคนที่อยู่จงรักกันให้มากๆให้เหมือนครกกับสากที่คู่กันมา
ไอ้สากกระเบื้อ เอ็งมาอยู่ในนรกนี่ก็2,000 กว่าปีแล้ว เอ็งประพฤติตนดีมาตลอด ในเมื่อทำดีก็ต้องได้รับผลดีกลับไป แต่เอ็งยังมีบาปติดตัวอีกเยอะข้าไม่สามารถจะแก้ให้เอ็งได้ เอ็งต้องไปกักตัวอยู่ในโลกมนุษย์ อีกภพหนึ่ง ข้าจะให้ไปเกิดใหม่ เจ้าจงไปเกิดใหม่เป็นสากกระเบือตายด้านอยู่ในครัวของโลกมนุษย์
ณ บัดนี้ตลอดไป
เพียง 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 มาแล้วมะม่วงกินไปทำเพลงไป แหม่เข้าท่าอยู่นะ เปรี้ยวดีอร่อยอร่อย กินกับพริกเกลือใช้ได้ ไหนวะ อร่อยอร่อย โอ้ย โอ้กระเปื้อมึงแกล้งกูมึงโดนแน่ ตั้มตั้ม
ตำมันตำจนแหลกพากันกอดแหกวิ่งหนีกันกระเจิงตำตำตำ
สวัสดีครับผมพจน์ สานตะวันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่เข้าไปดูในเพลงเพลงนี้หรือยังเข้าไปดูหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก่อนอื่นเพลงเพลงนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมจินตนาการมันขึ้นมานะครับ บางบทบางตอนก็ถ้าผิดพลั้งอะไรผมก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมมีบางอาจที่ว่า เอาสากกระเบือเนี่ย ตำน้ำพริกตำข้าวตำอะไรให้เรากินเอามาเล่นนะครับเพียงแต่ เป็นจินตนาการของผมเท่านั้นจริงๆนะครับนี่กลับ จากใจเลยนะครับมิบังอาจที่จะลบหลู่ นะครับ ของกินที่ว่าเรามาทำของกินในครัวเนาะ นะครับ <laughs> ก็ อย่างที่พูดนะฮะถ้าผิดพลาดอะไรก็ ขออภัยในตรงนี้ด้วยกันนะครับพจน์ สานตะวันนะครับ